สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับตะเกียงไฟเปิดไพ่ส่องดวงค่ะ วันนี้เรากลับมาคำทำนายของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำช่วงวันที่ 1 กุมภาจนถึง 15 กุมภากันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ ภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์บ่งบอกได้เลยว่า จะเป็นช่วงที่มีนะเมตตาสูง จะเป็นช่วงที่ได้ทำอะไรที่ได้ใช้ความมีเสน่ห์ ความละเอียดอ่อน ความเฟมินีนสูงมากๆเลยค่ะ หรือได้ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนั่นเอง ถามว่าเป็นได้แค่เฉพาะกับเพศหญิงหรือเปล่าคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ เป็นได้ทุกๆเพศทุกๆวัยเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ซึ่งในช่วงนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่า อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้ตัวเรานั้นได้มีการใช้พลังความเป็นแม่พลังความเมตตาความอ่อนโยน ความมีเสน่ห์นะเมตตา พลังแห่งความสตรีสูงกับทุกๆคนเลยนะ ทุกๆคนมีมุมอ่อนโยนของตัวเองนะคะ เท่ากับว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เราอาจจะเจอสถานการณ์อะไรต่างๆ แล้วก็ทำให้ได้ใช้โหมดนี้ ได้ใช้ฟีลลิ่งนี้เยอะในช่วงนี้ก็เป็นได้ ในส่วนของเรื่องการงานนั้นบ่งบอกว่าช่วงนี้ดวงมีเกณฑ์ที่จะต้องสู้แข่งขันต่อสู้ฟันฝ่า ถ้าหากว่าใครกำลังมีการสอบการประเมิน การแข่งขัน หรือว่าการทำอะไรที่จะต้องต่อสู้เอาชนะ ดวงโชว์ขึ้นมาว่าคุณจะสามารถผ่านทดสอบนั้นได้ แต่ต้องใช้ความเข้มแข็งมุมานะพยายามในช่วงนี้ค่ะ หรือถ้าหากว่าหน้าที่การงานของใครนั้นกำลังติดขัดติดปัญหา ดวงช่วงนี้ก็จะบ่งบอกว่าปัญหาอุปสรรคนั้นอาจจะมามาก แต่คุณจะสามารถขจัดและสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านั้นไปได้อย่างดีแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย ขอแค่ให้ลุยต่อสู้ต่อแล้วคุณจะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างดีค่ะ สำหรับการเงินนะคะ ดวงก็โชว์ขึ้นมาว่าคุณมีโอกาสที่จะทำเงินได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการเงินที่มีโอกาสเติบโตขยับขยายมากยิ่งขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ รวมถึงการที่ทำเงินเข้า สามารถที่จะหาเงินเข้าได้จากหลากหลายช่องทางมากกว่า1อย่างแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังทำอะไรหยิบจับมากกว่า1อย่าง สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าช่วงนี้คุณจะดึงดูดการเงินเข้ามาสูงสุด พอมาดูเรื่องโชคลาภนะคะ โหดีมากๆ ขึ้นไพ่ตัวนี้เลยบ่งบอกว่าดวงก็มีเกณฑ์มีเรื่องของโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ซึ่งโชคลาภในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียว อาจหมายถึงเรื่องของเกี่ยวกับโอกาสการทำเงิน โชคจากทางไกลหรือว่าโชคจากหลายๆสิ่งหลายอย่าง เงินก้อนเงินถุงเงินถังอะไรที่เข้ามาก็มีเกณฑ์ที่จะดึงดูดรายล้อมเข้ามามากเลยทีเดียว โห อิจฉาราศีสิงห์กันแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ในส่วนของความรักนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอย่างเช่นเคย เพราะไพ่ขึ้นมาดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์บ่งบอกว่า ถ้าหากใครที่เป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้พบเจอใครที่โดนใจ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะไปทำความรู้จัก หรือว่าเขาเข้ามาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องเหงาอีกต่อไปนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่เป็น คนมีคู่ มีแฟน มีครอบครัวอยู่แล้ว ดวงก็โชว์มาว่าช่วงนี้เนี่ยความรักเบ่งบานกำลังดีเลยนะคะ มีการเติมเต็มความสุข ความสัมพันธ์นะคะ หรือว่ามีเวลาให้กันและกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งดีๆจากคนที่คุณรัก หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากคนรักด้วยนะ สำหรับเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังแม่หมอขอเตือนอยู่2เรื่องหลักๆที่ขึ้นไพ่มาค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะคะ ก็คือในส่วนของเรื่องของบริวารนะคะนำความเดือดร้อนมาให้หรือบริวารเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือว่ามีเหตุให้ต้องสูญเสียเสียหายนะคะ สูญเสียหรือบริวารเนี่ย มีเคราะห์หรือว่านำโชคเอ้ยไม่ใช่โชคเขาเรียกว่านำเคราะห์นำ อุปสรรคนำปัญหามาให้ต้องระมัดระวังให้มาก ในส่วนของอีกเรื่องนึงนะคะ ขึ้นไพ่ตัวนี้มานะคะ ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับ ทรัพย์สินหรือว่าพ่อแม่พี่น้องก็มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องของสุขภาพเคราะห์หรือว่ามีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆหนักๆเข้ามาเหมือนกันก็ให้ระมัดระวังให้มาก